สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ นี่เน่สิพามาเบิงรถจ้า ดี ซี สามห้า นะคะ ดี ซี สามห้า รถเกี่ยวคูโบต้าเฮานี่เองนะคะนะ เป็นรถเล็กที่สุดนะคะที่ขายมานะคะ รถเกี่ยวหน่อยก็มูปกติ บ่เคยเห็นนะคะเนาะประมาณนี้ ส่วนมากก็เห็นเจ็ดสิบหกสิบก็ยังว่าน้อยแล้ว อันนี้น้อยสามสิบห้านะคะ อ่า ดี ซี สามห้า นะคะกับบ่แม่นว่าน้อยแห้งนี่พี่น้องหมายถึงว่า อ่าบ่เคยเห็นมันเนาะค่ะเนาะปกติจะเห็นแต่รถใหญ่ ทีนี้เขาคล้ายๆว่าผลิตมาใช้ในครัวเรือนนะคะ ใส่แต่งานของเจ้าของบ่ต้องรับจ้างก็ได้ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ อาจจะมีฝุ่นก่อจักหน่อยเพราะว่าร้านเฮาอยู่ติดกับถนนใหญ่เนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งเฟอร์นิเจอร์ก่อน คันนี้เป็นรถปีหกสามจ้ะเป็นรถปีหกสามนะคะ ใส่งานปกติ ไม่ได้มีที่พังไม่มีรั่วซึมอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใส่งานปกติจ้ะอ่าฝาที่แตกหักนะคะ ฝาข้างที่แตกหักนี่นี่เก็บงานให้ใหม่เนาะค่ะเนาะบ่แม่นเก็บใหม่ดอกเปลี่ยนใหม่จ้ะ อ่าช่วงหน้าช่วงหลังนะคะ ช่วงข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่าสียังเดิมๆเนาะค่ะเนาะ สีเดิมๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สีเดิมๆใหม่ๆอยู่เลย ผู้ใดอยากได้ไปใส่งานเนาะค่ะเนาะในครัวเรือนเฮาคันนี้ก็ราคาเบาๆจ้าสองแสนสามหมื่นบาทนะคะสองแสนสามหมื่นบาท ดาวเบาๆคือกันค่ะ ดาวเพียงห้าหมื่นบาทเท่านั้นผ่อนสูงสุดได้ถึงสองปีเนาะค่ะเนาะมีงวดย่อย สองพันเนาะค่ะมีงวดย่อย สองพัน บาทผ่อนสูงสุด สอง ปีนะคะ ปีละ สอง ครั้งนะคะลูกค้าผู้ใดที่สนใจรถเกี่ยวนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้กับเนเน่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ มีหลังคาเนาะค่ะเนาะหลังคาที่แตกหักเดี๋ยวที่นี่สีส้มให้เบิ้ง อ่า ที่แตกหักอย่างนี้นะคะเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สำหรับไผเนาะค่ะเนาะที่อยากได้รถใส่งานแบบนี้นะคะเนาะรถแบบนี้นะคะหน่อยๆกระทัดรัดค่ะ สบายหูสบายตามากเลยนะคะเฮาบ่ต้องหารถเกี่ยวเลย เอาไปไว้ใส่งานในครัวเรือนของเจ้าของเนาะค่ะเนาะถือว่าราคาคุ้มมากนะคะ ราคาเพียง สองแสนสามหมื่น บาทนะคะ ดาว ห้าหมื่น บาทนะคะ จ่ายสูงสุดอ่าผ่อนสูงสุดถึง สอง ปีนะคะ ปีละ สอง ครั้ง มีงวดย่อย สองพัน บาทนะคะลูกค้า บ่เข้าใจรายละเอียดหม่องใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงรถนะคะเนาะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ตรงข้ามเทศบาลบ้านเป็ดเนาะค่ะเนาะเลี้ยวไปมองหันก็สิเป็นเทศบาลบ้านเป็ดจ้าเยื้องขึ้นมาจักน้อยเนาะค่ะ ก็จะเห็นร้านของเราเป็นร้านรถไถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นนะคะหน้าร้านเท่ากับสิประมาณนี้ค่ะ รถไถมือสองคูโบต้ายันมานะคะ ทั้งหน้าอ่าด้านด้านนี้จะเขียนว่าแทรกเตอร์ฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ เบอร์โทรนะคะเนาะที่จะโทรหาเน่ๆหรือว่าทีมงานใดเนาะค่ะกะสิมีเบอร์โทรดังกล่าวนี้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ศูนย์แปดห้า แปดห้าสอง เก้าห้าหนึ่งห้า นะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มจ้ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ